สวีวีเป็นไร ไม่สบาย
เอ้ย อยากจะถ่ายใหม่
โอ้
นี่โดนมาแล้วสิงโตนู่นมาแล้วมาแล้วนี่นี่
ว้าว
เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ ดู เขาล่อนเขาเรียก ขี่ล่อนมาแล้ว หน้าอ่างเก็บน้ำเนาะ พาสิงโตมาดูนี่ มาแล้วสวยๆเอามาฝาก บนท้องฟ้า สวยงามมาก ของพ่อก็ประมาณนี้แหละคลิปก็จะเอาอยู่ประมาณนี้ไม่ถึง สองนาทีอย่างเขาหรอกเอาแค่โฆษณาเดียวนะ นี่มาแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูวืดนี่
ครับครับ
สวยงามไหม สวยเนาะสิงโตสวยไหมเอาภาพนิ่งๆแล้วฟ้ากัน นี่นี่ท้องฟ้า อืม
เอาสิงโตดำ bye bye เอาทั้ง
บ๊ายบายก่อนสิงโตบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
นี่ bye bye กล้องนี่ครับ bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
bye
ก่อนไปแล
บ๊ายบ้าย
ว